ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวัสวรรณอิสระภูชัยนนท์นะคะ กรค่ะ ตื่นเต้นมาก พระเจ้า พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะใช้คนที่ไม่พร้อม ก็ทำได้อย่างเดียวคือเชื่อฟัง ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ คือเป็นคริสเตียนมาห้า ห้าปี เป็นห้าปีนี้คืออยู่ อยู่ในวังวนที่เหมือนอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ มันจะดี มันก็ไม่ดี ไอจะได้ก็ไม่ได้ ครอบครัวก็ทะเลาะกัน พูดกันไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่พูดภาษาไทย แต่ก็พูดกันไม่เข้าใจ ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยค่ะ พ่อพูดทางแม่พูดทาง รู้สึกอึดอัดว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามีก็ วันอาทิตย์ มาโบสถ์ตอนเย็นกินเหล้า ติดสิ่งเสพติดสื่อ ลามก ก็งงว่า เอ๊ะ แล้วพระเจ้า พระเจ้าทำอะไรกับเขาบ้างอะไรเงี้ย ก็ได้แต่ถาม แล้วก็บอกพระเจ้าว่า พระเจ้าลูกไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วพระเจ้าก็วันหนึ่งก็ได้เห็น คำพยานของน้องพีท ซึ่งเรารู้จักครอบครัวน้องพีทในคริสตจักรนิววาย ก็รู้สึกตื่นเต้นมากว่า เฮ้ย น้องเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ก็รีบโทรหาแม่เขา หา หาพี่ตุ๊กตาค่ะ หาแม่น้อง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ตุ๊กตาบอกหน่อย กรไม่อยากอยู่ในชีวิตที่ติดขัดอย่างนี้ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ไม่อยากได้ พี่ตุ๊กตาก็บอกว่า วันพฤหัสมาแคร์นะ เราก็ตัดสินใจว่า คุยกันสามคนพ่อแม่ลูกว่าเอาไหม จะไปไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันไม่มีอะไรดีแล้วก็ลองสักตั้งมะ อืม อ่ะ ตกลงก็มาก็มา พี่พี่ตุ๊กตาว่า ไม่พูดอะไรมาก เดี๋ยวรู้เอง วันแรกมาก็เจออาจารย์คุมเอก อาจารย์ก็ ก็ ก็เล่าเรื่องราวอะไรเงี้ย แล้วก็ พอ พอรับไฟวางมือ ก็ไอ แต่มันเป็นลม แล้วก็เป็นลูกๆอะค่ะ จาก จากที่ ที่พออาจารย์วางมือเราสองคนเสร็จ ลูกด้วย นาวาก็เปลี่ยนไป แต่ลืมตามานาวาเมาแล้วค่ะ หัวเราะอยู่นั่นน่ะ หัวเราะเมา ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ก็งงกับลูก ลูกเป็นอะไร แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือ หลังจากที่กลับจากแคร์วันนั้น สามีก็คือเปลี่ยนไปเลยค่ะ ไม่ดู ไม่ดูสิ่งลามกอีกเลย ลบเฟซ ลบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับล่อแหลมอะไรออกไปหมดเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ตลอดเวลาเขาพยายามที่จะเลิกเหล้าแต่เขาทำไม่ได้ แต่ไฟของพระเจ้ามาทำให้เขาเปลี่ยนแปลง เขาเลิกได้ตั้งแต่วันนั้น และเขาก็ในการรับไฟตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือสี่ สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงมาก ไฟของพระเจ้ามาเผาผลาญในชีวิตครอบครัวเรามาก พระเจ้า พระเจ้ามาปลดปล่อยทุกอย่าง ขอบคุณพระเจ้าที่ ที่ได้มารู้จักไฟ ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณขอบคุณพี่น้องขอบคุณ ขอบคุณหมอวรุณที่นำไฟเข้ามาในประเทศไทยนะคะ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปสามีดีขึ้นเราไม่ทะเลาะกันลูกก็ดีขึ้น ทำในอย่างเดียวคือยอมพระเจ้ารับใช้พระเจ้า ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะทำให้ใครดีทำให้ใคร ให้ใครพอใจในตัวเราแต่เราทำเพื่อให้พระเจ้าพอใจในตัวเรา แล้ววันนี้ก็ คือมาคิดจากน้ำองุ่นใหม่อ่ะคือสามีก็ตกงาน เราก็ เราก็มันมันเกิดอะไรขึ้นกันในชีวิตแต่เราก็เชื่อฟังเพราะเราได้คำเทศจากอาจารย์เทศมาเราก็ฟังแล้วเราก็ แสวงหาแผ่นดินของพระองค์ จนวันนี้พระเจ้าก็ยกชูชีวิตมากขึ้น สามีก็มีงานทำ ชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นมีแต่ความรักกันไม่เคยทะเลาะกันอีกเลย ลูกก็ลูกก็น่ารักลูกก็ดี เรียนก็เก่งขึ้นทุกอย่างมันมันดีขึ้นไปหมดนะคะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องว่าไฟของพระเจ้ามีจริงนะคะ ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณอาจารย์ จำได้วันที่อาจารย์หน่อยเจออาจารย์หน่อยครั้งแรกอาจารย์หน่อยบอกว่านี่มันยุคสุดท้ายแล้วเราไม่มีเวลามาเล่นๆกันแล้ว เราจะมีชีวิตที่มั่งคั่งและมีชีวิตที่บริสุทธิ์ จำคำอาจารย์ได้ตลอดแล้วก็จะนำไปใช้ตลอด ว่าเราจะไม่เราจะไม่ล้อเล่นกับความบาปเราจะไม่ล้อเล่นกับสิ่งที่มันไม่ใช่มันไม่ถูกน้ำพระทัยพระองค์ ก็ขอบคุณอาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รักครอบครัวเรา อบอุ่นมากขอบคุณที่ พี่น้อง คอยหนุนใจคอยช่วยเหลือตลอด ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานที่พี่น้องได้ยินและหนุนใจพี่น้องให้ แสวงหาพระเจ้าพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อพี่น้องเห็นดอกไม้สวยๆในโลกเห็นภูเขา เห็น ดวงดาวในท้องฟ้าเห็นความสวยงามในโลกนี้พี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่มีทางเลยที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญมีผู้ออกแบบวันหนึ่งผมยืนอยู่ที่ทำงานที่คลินิกของผมแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นต้นไม้นานาชนิดแล้วผมก็คิดในใจว้าวสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงโดยบังเอิญ มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีผู้ออกแบบอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างพี่น้องขึ้นมา พี่น้อง ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระองค์เป็นพระเจ้ามาเกิดในโลกนี้และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปเอาความเจ็บป่วยความยากจนออกจากชีวิตของพี่น้อง หนังสือสองโครินธ์บทที่แปดข้อเก้าบอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี ผมเชื่อว่าเมื่อท่านต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตความบาปจะได้รับการยกโทษความเจ็บป่วยจะออกไปความยากจนหนี้สินจะออกไปพระเจ้าจะดูแลท่านอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในคืนเดียวหรือวันเดียวแต่พระเจ้าจะค่อยๆเคลื่อนท่านเข้าไปสู่ดินแดนหรือชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ถ้าท่านอยากต้อนรับพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นคนบาป พระองค์เนรมิต สร้างลูก ลูกขอมอบชีวิต ให้แก่พระองค์ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซูยกโทษบาปให้ลูกด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ขอสิ่งดีจากสวรรค์ ลงมาบนชีวิตของลูก ลูกจะกลับใจ จากความบาป จากสิ่งไม่ดีทุกวัน ขอพระองค์สอนลูก ขอพระองค์นำพาลูก ไปพบคริสตจักรที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดี สอนลูกเมื่อลูกอ่านพระคัมภีร์ เติมลูกให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทานพระคุณให้แก่ลูก ลูกขอติดตามพระองค์ตั้งแต่วันนี้ จนกระทั่งลูกไปสวรรค์ ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอพระเจ้านำทางปกป้องพี่น้อง ขอสั่งให้สิ่งชั่วร้ายผีร้ายวิญญาณชั่วคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนจงออกไปจากชีวิตของพี่น้องและ พี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายเจริญรุ่งเรืองแข็งแรงเกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเอเมน พบกันในคำสอนหรือพบในงานฟื้นฟูนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับมั่นใจว่าพระเจ้ารักพี่น้องและขอพระเจ้าอวยพรครับ